One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายอีกคือเก่านะจ้า Chanapha Channel กะบ่มีหยังจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาชวนพี่น้องมากินอันตำขนมจีนนำกันจ้า ตำขนมจีนขึ้นอืดแล้ว ซั่วสิได้ที่ได้ทาง ใส่แครอทกับไปอันมอริสันมา ได้ขาหมูกับอันซี่โครงอ่อนหมูจ้ะพี่น้อง เมนูหมูหมูจ้ะมื้อนี้เนี่ย เขาเฮ็ดมาแบบเนี่ย เขาหมักอบเรียบร้อยจ้ะ หมักอันกระเทียมพริกไทยอีหยังหมู่นี้ล่ะจ้ะ แบบของจีน แล้วก็ขาหมู ขาหมูเยอรมัน <laughs> ก็ว่าไปนะ ขาหมูอังกฤษเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็ชวนพี่ชวนน้องมากินผักก็บ่มีจ้ะ บ่เน้นผักมื้อนี้ มีแค่นี้ มีหลายอยู่แต่บ่เอามา เกะกะ บ่มีหม่องวางจ้ะ กะเน้นหมู มื้อนี้สิเป็นหมูเนาะ โอเคเนาะจ้า ก่อนอื่นยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อจ้า คันเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ มา มา มากินนำกันโลดพี่น้อง ขนมจีนกินกับมือเด้อคือเก่าล่ะจ้ะ จังพี่น้องจังแซ่บ เนี่ย ดูกหมูอ่อนเขาเฮ็ดสำเร็จพี่น้อง แซ่บอยู่เด้ ขาหมู ขาหมูก็กินบ่หมดดอกพี่น้อง ขาหนึ่ง เขาเท่าใดเนาะ 2 ปอนด์ หรือว่า 3 ปอนด์ล่ะพี่น้อง 2 ปอนด์ 90 กว่า หรือว่า 3 ปอนด์ เป็นเงินไทยเฮาก็เท่าใดล่ะ 150 กว่าบาทเนาะ ตีประมาณนั้นล่ะ ประมาณขาหนึ่งอะ ขา 150 กว่าบาท ก็ถือว่าบ่แพง ขี้คร้านซื้อมาอบเองเนาะพี่น้อง เอาที่เขาอบให้โลด อบเองก็เสียเวลา โดนแล้วบ่ได้กิน เน้นหมู กินได้ก็บ่ลดมันดอกพี่น้อง หุ่นน่ะ เส้นข้าวปุ้นบ่ถูกใจปานใด พอกินอยู่เด้เนาะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง กินหนังมัน เซากรอบแล้ว โดนหลาย แกะหนังมันก่อน หนังบ่กรอบปานใดมื้อนี้ เบิ่ง เหลือหลายอยู่ กินสองมื้อสามมื้อพุ้นละพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่ากินมื้อเดียวหมดดอกเนาะ ก็บ่แม่นอันปอบดอกเว้ย เห็นว่าก็ได้ โอเคเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนนะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่ บาย